สวัสดีครับ นี่ครับ โอ้ บรรยากาศดีจัดจัด สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สถาบันสังฆาธิการนะ เลยวัดเขาถ้ำพระไปหน่อยนะครับ หรือที่คนเขาเรียกกันว่าหุบผาสวรรค์นะ จุดตรงนั้นคือทางขึ้น โอเค เดี๋ยวเราไปขึ้นกันเลยดีกว่า ตอนนี้จะห้าโมงเย็นแล้ว ต้องรีบขึ้นรีบไปแล้ว ตอนนี้เราอยู่กันที่ทางขึ้นของหุบผาสวรรค์แล้วนะครับ ซึ่ง ผมจอดรถอยู่ตรงนู้นนะ เพราะว่าเมื่อกี้หลีกลิงนะ เพราะเมื่อกี้อ่ะ ลิงเหมือนเขาลื้อรถมอไซค์ตรงนี้นะ ลิงแม่งโคตรซนนะลื้อรถมอไซค์อ่ะ ดูดิ โยนของอะไรลงมาจากต้นไม้ด้วย โดยทางขึ้นนะเขาจะบอกว่านี่คือทางขึ้นของอะไรเนี่ย วัดบุรีราชวนารามนะครับ มีสามร้อยหกสิบห้าขั้นนะ แต่รับประกันความชันนะครับ ดูฮะ ชันไหม ชัน <laughs> โอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดูไปเรื่อยๆครับ ผมเริ่มขึ้นตอน สิบเจ็ดศูนย์เจ็ด นะ เฮ้ย ยังไม่ถึงไหนเลยหอบแล้ว ดูเอา ไปไปกันต่อยาวไป ดูเอาแล้วกัน เริ่มเห็นวิวนะ แต่ต้นไม้บัง ต้องขึ้นไปอีก ชันไม่ชันดูครับ เห็นพี่คนนั้นเดิน เขาเดินจับราวบันไดแล้วเหนื่อย ไปกันต่อ เห็นไหมชันนะเว้ยนั่นน่ะ ดูดิ เดี๋ยวถ่ายจากข้างบนลงมาให้ดูครับ ดูเอาเอง ว่ามันชันแค่ไหน เหมือนตั้งฉากอะเหมือนจะหงายหลังอยู่แล้วดูดิ เป็นไง ต้องลองนะ บอกเลย ถึงแล้ว หุบผาสวรรค์เห็นไหมที่เขาเรียกกันเห็นปะ ถ้าเลี้ยวซ้ายอ่ะ จะไปสักการะพระบรมสารีริกธาตุ ถ้า เลี้ยวขวาจะไป ถ้ำลับแลนะ อันนี้เป็นพระสังกระจายนะ และนี่คือวิวครับ เดี๋ยวมีวิวที่เด็ดกว่านี้นะ แล้วมาดูความชันของบันไดกัน นี่ครับ เห็นไหม ผมขึ้นมาจากตรงนู้น ชันกว่าเขาช่องกระจกเยอะ ผมขึ้นเขาวงพระจันทร์นะ ผมไม่หอบอย่างนี้นะ ขึ้นที่เนี้ยแค่สามร้อยกว่าขั้น โอ้หอบกินครับท่าน เราจะไปพระยืนกับพระเยซูก่อนดีกว่านะ แล้วเราค่อยมาปิดจ็อบ ที่ เจดีย์นะครับ และนี่คือบรรยากาศ ของหุบผาสวรรค์ครับ ดูดิ เหมือนเดินเข้าไปในเมืองลับแลเลยทีเดียว ถ้ามีอะไรน่าสนใจผมจะถ่ายเพิ่มให้นะครับ อ่ะเดินมาอีกนิดเดียวเราก็จะเจอกับ พระพิฆเนศ ดูครับ เขาเอาหินมาตั้งนะ สองปีที่แล้วที่ผมมา ไม่มีครับ หรือมีน้อยนะ อันนี้ตั้งเพียบเลย แล้วถ้าเราดีๆเราจะเห็นพระเยซูอยู่ตรงนั้นนะ และ พระยืนอยู่หลังต้นไม้ต้นนั้นนะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูวิวตรงนี้ก่อน ไป ฮึบ ไป นี่เป็นไง อันนี้ล้าวจะแตกหรือเปล่าเนี่ย ดูครับ และนี่คือวิวของ หุบผาสวรรค์ ไป ไปกันต่อ ไปที่พระเยซูก่อนดีกว่า แล้วเดี๋ยวค่อยไปที่พระยืนครับ ปึ๊บ โอ้โห เป็นไง feel หนังจีนไหม feel เหมือนหนังจีนกำลังภายในไหม ลอดซุ้มวรยุทธ์นะ ผ่านดงไม้ไผ่ไปนะครับ ซึ่งปลายทางเราก็จะมียอดวิชานะ ที่บำเพ็ญเพียรอยู่ที่นี่นะฮะให้เราฝึกวิชากระบี่ ดูหนังมากนะ ไปไปที่พระเยซูดีกว่า เฮ้ยเหรอวะโอ้ย ใจหายเลยเดินผ่านซุ้มไม้ไผ่มาแป๊บเดียว อยู่ดีมีกิ่งไม้ไหวสุบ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 นะ นึกว่าโดนซะแล้ว ยังไม่โดน เอาละ ลอดซุ้มประตูครับ มุ่งหน้าสู่พระเยซู ไปเว้ย เดินขึ้นบันไดทั้งวันเว้ยวันนี้ แท้ นี่ฮะผมชอบวิวที่นี่นะ โอ้ ดู เอาเว้ย นี่ครับ โอ้ และนี่คือ พระเยซู ผมจะถ่ายรูปพระเยซูยังไงครับเนี่ย เดี๋ยวทดลองก่อนนะครับ ไม่เหนื่อยฟรีไม่เหนื่อยฟรี วิวดีอยู่ แต่ผมว่าจริงๆตอนเนี้ยแดดน่าจะยังร้อนอยู่นะแต่ว่าเมฆหมอกมันทึบนะครับ เดี๋ยวเราจะไป ที่ พระยืนกันครับแล้วก็ไปที่เจดีย์ฮะ ก็จะจบทริป หุบผาสวรรค์ อย่างง่ายดายนะครับ จะว่าไปบรรยากาศก็แอบวิเวกวังเวงวิเวงโหวงเหมือนกันนะเนี่ย ไร้ผู้ไร้คน เงียบสงบเหลือเกิน แต่ก็สวยดีฮะ อากาศก็ อบอ้าวนิดนึงนะแต่ว่าไม่ถึงกับร้อนนะครับ ไป เลี้ยวซ้ายครับ เพื่อขึ้นไปหา พระยืนเอาละ หลังจากเดินมาได้ไม่กี่เมตรนะฮะ เอ้ยไม่กี่สิบเมตรนะ เราก็จะถึงพระยืนแล้วนะครับ เนี่ย นี่จุดชมวิวแน่เลย แต่พระยืนของเราอยู่นี่ นี่ครับ เฮ้ย อุ้ย จริงๆพญานาคอะ มีหัวนะแต่เหมือน เสียนเขาจะหักไปนะครับ โอเค เห็นชัดไหม ในจอมันเล็กนะผมเห็นไม่ชัดนะ ไอ้ ไปยืน เออ เออ ทางนี้ทางนี้ พระยืนครับ พระเยซูครับ เจดีย์ครับ และนี่คือ วิวทิวทัศน์ ที่ด้านบนครับ พระพุทธถวายเนตรนะ นิรภัยทุกทิศนะ โอ้ โห คนที่มาบุกเบิกนี่ก็สุดยอดจริงนะ ตรงนี้ลมเย็นนะตรงป่าเมื่อกี้ลมไม่ค่อยเย็นตรงนี้ลมเย็นเลย โอเค ชมบรรยากาศไป เดี๋ยวผมถ่ายต่อฮะตอนที่เดินไปแถว ฮะเจดีย์เลยแล้วกัน อันนี้ผมขออนุญาตชมวิวไปก่อนนะครับ เอาละ ตอนนี้ผมจะไปจุดสุดท้ายนะครับ ที่เป็น พระเจดีย์มั้งนะ จุดเนี้ยผมเคยมาถ่ายวิดีโอนะค่อนข้างสวยอยู่นะไม่รู้ว่า ระฆัง หรือ เครื่องประดับต่างๆเขายังอยู่ดีหรือเปล่านะหรือว่าเสียหายชำรุดไปแล้วนะ เดี๋ยว ขึ้นไปดูพร้อมกันแล้วกันเพราะนี่จะถึงแล้วเห็นป่ะยอดธงทองอะที่ตอนแรกเราเหมือนเห็นอยู่ไกลๆอะ ถึงแล้วนะ แค่ขึ้นบันไดตรงนี้ไป อุ้ย ใครผ่ำหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ไปไป อ่านแทบไม่ออกแล้วอะแต่น่าจะเขียนว่าสันติเจดีย์ อ่านละ สันติเจดีย์ แล้วเป็นไปตามคาดครับ ระฆังที่ มันจะมีลมพัดแล้วคอยดังกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะ หลังจากผ่านระยะเวลาไปสองปีครับ ก็ได้พัง เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไม่มีเสียงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแล้วนะมีห้อยอยู่นิดหน่อยนะ เดี๋ยวจะขึ้นไปถ่ายให้ดูนะครับ อันนี้วิวโดยรอบครับ ฝั่งนี้เย็นกว่าฝั่งทางนู้นนะครับบรรยากาศดีกว่าด้วยครับ เอาละครับเรามาดูสันติเจดีย์แบบ มุมมองที่หนึ่งนะมุมมองเดียวผมเลย ฮึบ เดินขึ้นบันไดไปด้วยความเร็วสูงฮะ ชวบ สวัสดีครับ นี่ครับ โอ้ บรรยากาศดีจัดจัด เนี่ย มีพระองค์ใหญ่อยู่ตรงนู้นด้วยนะ อันนั้นน่าจะ วัด อะไรอีกวัดหนึ่งครับ เฮ้ย ไปไปดูตรงนู้นดีกว่าอันนี้ที่ผมบอกนะ เมื่อก่อนเนี่ยเขาจะมีใบบัวเหล็กอะพอโดนลมอะ เขาจะแกว่งไปแกว่งมาดังกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนี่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  ผมได้ยินอยู่ แต่ แต่ดังมาจากข้างล่างนะครับ อ๋อนี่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  นี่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  นี่เมื่อก่อนมันจะเป็นอย่างนี้ ใช่แต่ว่าตรงรั้ว ตอนแรกมีแขวนเต็มหมดเลยนะแต่ว่า ช่วงลมแรงอ่ะคงทำให้ พังลงนะครับน่าเสียดายน่าเสียดาย โอเค นี่อันนี้วิวเบื้องหลังนะ จี้ผมตกใจเลยนึกว่าดังอยู่ในป่านะ ดังอยู่ข้างล่างฐานนะครับ แต่แวบนะฮะ หอระฆังเพื่อสันติภาพนะครับ หูแต่ระฆังอยู่สูงมากเลยครับ เนี่ย แล้วก็มีค่ายลูกเสืออยู่ตรงนั้นนะ เอาล่ะเรามาตีระฆังกันหน่อยดีกว่า นี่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  ตอนที่ผมมาที่มันยัง ไม่พังอ่ะ ค่อนข้างจะดังแบบกุ้งแข้ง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 เลยนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ขอตีระฆังหน่อย สาธุ อ่ะ ถ้ามันทำให้มีโชคลาภ ก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีตลอดไปแล้วกัน โชคดีรับสิ้นปี และปีหน้าขอให้เป็นปีที่ดีแล้วกัน ลาไปด้วยสันติ เจดีย์ นี้เลยแล้วกันนะครับ อ่า เขาได้ประกอบพิธีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่วัน สิบเก้า ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับ งวดนี้ใครอยากลองเสี่ยงก็ จัด สิบเก้า ดูแล้วกัน หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง วิวดีๆอีกรอบเพื่อใครอยากมาบ้าง เบื่อๆว่างๆ หาเรื่องเหงื่อออกตัว ไปแล้ว เจอกันครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวมืด ต้องลงอีกไกล บันไดชันด้วย โชคดี เดินลงมานี่ ตามคาดครับ มืดตึ๊บเลยนะ พูดได้เลยว่า ไม่ได้ถ่ายตอนลงให้ดูเลยนะ เพราะว่ารีบลงอย่างเดียวนะ เพราะผม ยิ่งมืด ก็ยิ่งไม่คุ้นนะ ยิ่งมืดก็ยิ่งไม่ชิน แล้วก็ผมว่าผมคิดถูกแล้วที่ผมรีบลงมาก่อนนะ เพราะว่า ดูครับ ไม่มีใครเลยฮะ ดังนั้น เสียงเดินที่เราได้ยิน ว่ามีคนอยู่ใกล้ๆนั้น อาจจะเป็นเสียงสัตว์อย่างอื่น นะครับ โอเค ไปดีกว่า บ๊ายบาย ไม่เหลือใครอยู่ที่นี่แล้ว ขนาดลิงยังไปนอนแล้วเลย รถผมแม่ง ผมดีใจที่ยังเห็นรถผมปลอดภัยนะ ก็ ไม่โดนรื้อแบบรถเครื่องคันนั้นนะครับ บ๊ายบาย ไปจริงแล้ว